เข้า ขอเลยเดียว
ครับกระดูกข้างนะ
อันมีสิ่งมันมาได้ของมันก็ไม่รู้เป็นนะครับ ผมก็เป็นเรื่องบ้าครับไอ้พวกบ้าพูดขาเรื่องอุ้ยหายคลิปกู แม่ง ครับกระดูกของหมาป่า มีส่วนที่ไม่เท่ากัน เห็นนะ ผมรักษาแต่กระดูกไว้เขาอยู่ เนี่ยครับ เฮ้ครับเราก็จะที่ขัดสาวอยู่นะครับ หัวใจเขาดีมากเลยครับ เขาเป็นลูกขี้หรอกระลุงกระลังครับ นี่คือ คำพูดของเรตตี้ไม่คุมะมงนะครับ พี่ผมนั่นเองนะครับ บ้านผมก็ได้ปิดไฟมืดแล้วนะครับ อืม มันเห็นปากไหม ถ้ามันปากก็เรียกเขาไม่มานะถ้าเรียกงานก็ได้ จืดนะ แล้วนี่อะไรเนี่ยอืมแข็งเอี้ย เฮ้ยจ้า ขอแต่งด้วยนะครับ